นิทานดวงดาว ตอน เหล่าชาวแสงและภารกิจแห่งโลกมนุษย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วบนฟากฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมีดินแดนที่เรียกว่า อาณาจักรแสงนิรันดร์ ดินแดนนี้คือบ้านของเหล่าชาวแสง สิ่งมีชีวิตแห่งจักรวาลที่เปล่งประกายดุจดาว และมีพลังแห่งความรักและการเยียวยาในตัว วันหนึ่งจักรวาลซึ่งเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งได้ส่งสัญญาณเรียกประชุมเหล่าชาวแสง เสียงกระซิบจากจักรวาลดังกังวานไปทั่วอาณาจักรแสงนิรันดร์ว่า โลกมนุษย์กำลังหลงลืมความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาและเรา พวกเขาลืมว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของแสงและความรัก จิตวิญญาณของพวกเขาถูกบดบังด้วยความมืดและความกลัว ข้าขออาสาเหล่าชาวแสงผู้กล้าลงไปยังโลกมนุษย์เพื่อปลุกพวกเขาให้ตื่นรู้ การตัดสินใจของเหล่าชาวแสง เมื่อได้ยินคำร้องขอของจักรวาล เหล่าชาวแสงต่างเงียบงันพวกเขารู้ดีว่าการเดินทางลงไปสู่โลกมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันหมายถึงการต้องละทิ้งความรู้แจ้งและพลังอันสมบูรณ์แบบของตนเอง เพื่อลงไปเผชิญกับความท้าทายในโลกที่เต็มไปด้วยข้อจำกัด แต่ชาวแสงหลายคนกลับยกมือขึ้นพวกเขากล่าวว่า จักรวาลเราจะไปแม้จะลืมว่าเราเป็นใครแต่เราขอสัญญาว่า จะตามหาแสงในหัวใจของเราและใช้มันช่วยโลกมนุษย์ จักรวาลเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าดุจแสงแห่งดวงดาวนับล้านดวง และตอบว่า เมื่อเจ้าไปถึงโลก เจ้าอาจลืมว่าตนเองเป็นใครแต่จงจำไว้ว่าข้าจะส่งสัญญาณในยามที่เจ้าพร้อม พลังของเจ้าจะตื่นขึ้นอีกครั้ง เพื่อปลุกแสงในหัวใจของผู้อื่น การเดินทางสู่โลกมนุษย์ เหล่าชาวแสงเดินทางลงมายังโลกมนุษย์ในรูปของทารก พวกเขาเกิดในสถานที่และช่วงเวลาที่แตกต่างกัน บางคนเกิดในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก บางคนเกิดในสถานที่ที่มีแต่ความยากลำบาก แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจักรวาลได้ซ่อนแสงแห่งความหวังไว้ในหัวใจของพวกเขา เมื่อเติบโตขึ้นพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงเสียงเรียกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงกระซิบในจิตใจบอกพวกเขาว่า เจ้ามีบางสิ่งที่ต้องทำเจ้าคือแสงสว่างในโลกนี้ การตื่นรู้และการเยียวยา ชาวแสงบางคนเริ่มค้นพบว่าตนเองมีความสามารถพิเศษ บ้างใช้ดนตรีศิลปะและคำพูดเพื่อปลอบโยนผู้คน บ้างสร้างแรงบันดาลใจผ่านการกระทำเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ บ้างนำทางผู้อื่นให้ค้นพบแสงในตัวเอง แม้ว่าเส้นทางจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก ชาวแสงยังคงก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะพวกเขารู้ว่าภารกิจของพวกเขาคือการช่วยเหลือมนุษย์ให้จำได้ว่า พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลและมีแสงในตัวเอง การกลับคืนสู่จักรวาล เมื่อชาวแสงทำภารกิจสำเร็จและร่างกายมนุษย์ของพวกเขาดับสูญ จักรวาลจะเรียกพวกเขากลับบ้าน และในวันนั้นแสงสว่างที่พวกเขาเคยนำมาสู่โลกจะยังคงอยู่ในหัวใจของผู้คนที่ได้รับมัน จักรวาลกล่าวกับชาวแสงที่กลับมา พวกเจ้าได้ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยม แสงแห่งเจ้าจะส่องสว่างต่อไปผ่านผู้ที่เจ้าช่วยเหลือ เจ้าคือส่วนหนึ่งของข้า และข้าคือส่วนหนึ่งของเจ้าเราคือหนึ่งเดียวกันเสมอ และชาวแสงเหล่านั้นก็กลายเป็นดวงดาวใหม่ที่เปล่งแสงสว่างยิ่งขึ้นบนท้องฟ้า เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ทุกชีวิตในจักรวาลต่อไป และนี่คือเรื่องราวของเหล่าชาวแสง ผู้เป็นสะพานแห่งแสงและความรัก ระหว่างจักรวาลและโลกมนุษย์ จบไปแล้วนะคะกับนิทานดวงดาวของเรา ถ้านิทานเรื่องนี้ช่วยเติมเต็มจินตนาการ อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้เพื่อนของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทความถัดไปจากตะกอนความคิด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ